สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะจินก็อยู่กับนี่เลยค่ะ r15 ตัวใหม่นะคะ ล่าสุด ไม่มีใครเล่นมุกเลยเลยล่าสัตว์ล่าสุดนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ ก็คือ r15 ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะจินก็อยู่ที่งานของ Yamaha นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจินก็ได้เป็นพิธีกรนะคะ ไม่ได้มาเป็นผู้รีวิวนะแต่เป็นมาเป็นพิธีกรในงานนะคะ ซึ่งตอนนี้คนก็ยังไม่มีนะ เพราะมันพักอยู่นะคะแต่ซึ่งตะกี้นะคะ ช่วงเช้าก็เราก็มีไปแล้วบ้างนะคะ ก็
ตอนช่วงเช้าพูดถึงเรื่องรถอะไรไปครับ
อ่าช่วงเช้าเราก็เป็นรถคิวิดนะคะแบบน่ารักน่ารักวัยรุ่นนะคะ นี่ก็จะเป็น r15 นะคะ ก็มีสองสองสีนะคะตรงนี้ อันนี้จะแบบดำด้าน สวยนะคะ ตัวใหม่นี้เขาว่าหลายอย่างแรงขึ้นนะคะ แล้วก็มีรูปทรงสปอร์ตโดนใจมากๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับอ่าเขาเรียกว่าไม่อยากจะบอกว่ามันมีอะไรที่แบบเด็ดๆเยอะขึ้นนะคะ ที่อัปเกรดเรียกว่าอัปเกรด r15 ไอ r15 ดีกว่านะคะ ดูคะทรงรูปหน้าโฉบเฉี่ยวมากนะคะ ไม่รู้ตอนนี้มีคนมาดูจินเยอะหรือยัง
มีครับผม
อ๋อ
อ่ามีคนถามว่าเสื้อสวยมากครับ
จริงหรือเปล่าจะถอดให้
พี่จินสวยมากครับ
จะถอดให้ก็ไม่ได้ มีตัวเดียว
มีคนถามว่า
ค่ะ
r15 รับรถได้ช่วงไหนครับ
r15 นะคะ รับรถได้ช่วงไหน
ต้องไปถาม
ต้องเดี๋ยว ตอนนี้เอกสารก็เดินเอาเอกสารมาสิ อันนี้เป็นเอกสารเป็นพิธีกรของจินนะคะ ก็เดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวจินไปตอบในคอมเมนต์นะคะ ถามในคอมเมนต์เอาไว้ <laughs> เพราะว่าจินก็ไม่รู้ว่ารับได้ตอนไหน เพราะว่าอย่างอย่างไอ้รุ่นแรกตอนเช้าอะค่ะ คิวบิดนะคะ ก็รับนู่นเลยค่ะ ก็ก็ถ้าเผื่อจองกันเยอะเพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะคนจองเยอะอยู่นะคะแต่ละ
<laughs> มีคนบอกว่าขอดูเรือนไมล์ครับ นี่เลย
เรือนไม้นะคะ แต่ว่ามันไขไม่ได้สิ
คันนู้นดูไปดูคันนู้นซิคันนู้นคันนู้นคันนู้น
มาดูคันนู้นดีกว่าปะจะพาไปดูคันนี้ นี่นะคะ คันนี้นะคะ
อ่ามีกุญแจ
อ่า คันนี้ไม่ดูกุญแจ คันนี้กุญแจมาดูเรือนไม้ค่ะ ฮึฮึน่าอันนี้คือเรือนไม้นะคะ เลิศ คือเอาง่ายๆ r15 ตัวเนี้ย ถ้าแต่งดีๆแล้วจะคล้าย อาร์ วัน
อืม ดูท้าย
ดูท้าย ดูท้าย เดี๋ยวดูท้าย อันนี้คือเป็นแนวสปอร์ต เขาเรียกว่าแนวสปอร์ต เขาเรียกว่าจุดสตาร์ทดีกว่า บางคนคิดว่าเฮ้ย เฮ้ย ไม่เท่ว่ะ เฮ้ย จริงๆเท่ ไม่จำเป็นต้องขับ ไม่จำเป็นต้องขี่แบบ เฮ้ย ซีซี ซีมาถึงแบบแรกเลยไป ซีซี top เลย ไม่ต้อง ค่อยๆไล่ไป ค่อยๆไล่ไป เพื่อความ smooth ของเรานะคะ
ตัวนี้เขาบอกว่าแรงกว่าตัวเก่ามาก
อ่า จริงๆตัวนี้แรงกว่าตัวเก่ามากขึ้นเยอะนะคะ จากที่ได้ข่าวมานะคะ เพราะว่าตอนนี้จริงก็ยังไม่ได้แบบ เพราะว่างานมันเริ่มบ่ายโมงนี่ใกล้ละใกล้ละ ก็ รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย อาจจะมีโดดเด่นขึ้นมาเล็กน้อยปรับมีการปรับเล็กน้อยนะคะแต่ว่าในเรื่องของ เขาเรียกว่าสิ่งที่ให้มากับรถดีกว่าสิ่งที่ให้มากับรถเนี่ยบอกตรงว่าครั้งเนี้ยสุดยอดมากๆนะคะนี่ค่ะ ท่านมองไปข้างหลังจอนะคะ
มาวลิกบินยาเลสครับ
ค่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเจ้าตัว r15 ตัวนี้
ใช่ มาลองดูว่านั่งแล้วเข้าไหมนั่งแล้วเข้าไหม
มีคนถามว่าหนูตัวเตี้ยขาสั้นหนูจะขาถึงไหมคะ
อ๋อถึงค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่จินลองคล่อมให้ดูหน่อยค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ลอง ไม่วันนี้จริงใส่รองเท้าสูงมา จริงๆแล้วอ่ะผู้หญิงอ่ะขี่คันนี้ได้ง่ายมากนะคะเพราะว่าอะไรปะคะเพราะว่ารูปรถเนี่ยไม่ได้หนักมากนะคะ เขาเรียกว่าตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่แบบ เขาเรียกว่าผู้หญิงจับได้ผู้ชายจับดีเลย
เขาบอกว่าตอนสตาร์ทนะครับ มันจะมีตรงเรือนไมล์นะฮะ มันจะมีคำว่า buddy ขึ้น เดี๋ยวดูนะฮะ ไอ้ตรงคำว่า buddy ตรงตะกี้เนี่ย
ตะเกียเอาใหม่เอาใหม่
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นะคะ หนึ่งสองสาม
ซียู เห็นไหมมี ซียู นี่ครับ
เนี่ยค่ะบัดดี้
buddy ตรงนี้สามารถเซตเป็นชื่อของคุณเองได้
ใช่ ก็คือสามารถใช้สมมติว่าของสมมติคันนี้เป็นรถจินใช่ไหมคะจินสามารถเป็นจินดีจินตลา <laughs> จินอะไรได้หลายอย่างนะคะ
มีหลายคนถามว่าราคาเท่าไหร่
ค่ะ ราคาเลยอุบไว้ก่อนค่ะไปดูที่มอเตอร์โชว์ดีกว่าไหมคะเพราะว่านี้เดี๋ยวตอนนี้ตอนเย็นจินก็จะไปมอเตอร์โชว์เหมือนกันค่ะแต่ว่าตอนนี้จินยังอยู่ที่งานอยู่เลยนะคะก็
เออ ดูตรงฝาถังครับ
อ่ะดูฝาถังนะคะ
มีการเจาะลายนะให้แบบว่าดู
ค่ะใช่ ดูพรีเมียม
ดูแบบ ดู ดูเป็นรถซิ่งอ่ะ
ดูอ่าใช่ดูรถดูรถแบบลงหน้าลงสนามอ่ะ
ครับ
ดูรถสนามเยอะคือ
แผงคอนี่ก็เป็นแบบ
ทำลายขึ้นมา
อืม
สวยเยอะขึ้นนะคะ
คือมีความเป็นสปอร์ตเยอะขึ้นใช่ไหมครับจิน
เอาง่ายๆว่าราคานี่ทุกคนแตะโดนแตะถึงแน่นอนนะคะรับรองได้นะคะ โหนี่คือสีกับสีเสื้อกับสีรถนี่มัน ใช่ปะ
มีคนบอกว่าขอดูไฟท้ายหน่อยครับ ไฟท้ายรถหรือไฟท้ายจิน
ไฟท้ายจีนหรือไฟท้ายรถคะถ้าไฟท้ายจีนนี่ของข้างหลังนี่เลยค่ะ มาเบลอเฮิมเบลอเฮิมมากนะคะ
คือถ้าถอดท้ายสั้นหรือตรงไอ้ที่ติดทะเบียนออกนะครับ ก็คือจะเป็นแบบ เป็นรถซิ่งเลยครับ แล้วก็ยางที่ให้มานี่ก็คือจะใหญ่กว่ายางตัวเดิม
ใช่
เนาะไหนดูยางครับ ตอนนี้เขาให้ยางขอบเท่าไหร่มา
ยาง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 
ยางให้มาเป็นร้อยสี่สิบเจ็ดสิบนะครับ ก็จะคือจะเท่ากับ อาร์ สาม
ใช่
เนาะแต่ตัวเก่ามันจะเล็กกว่านี้
ก็คือว่า ก็คือว่ายางยางอะใหญ่กว่าเดิมคือรองรับแบบให้ให้ให้เหมือนกับเอาว่าเอาคันนี้ไปลงสนามก็ลงได้นะคะคือในเขาเรียกว่าในภาพรีวิวอย่างเงี้ยค่ะของรุ่นเนี้ย เขารีวิวลงสนามด้วยนะบอกให้ว่า r15 เนี่ยทำเล่นๆไปนะแต่งลงสนามนี่ถือว่าในคลาสหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีเนาะ
อืม
ถือว่าเป็นรถที่แรงพอสมควรนะคะ
เป็นรุ่นน้องสุดใน R Series นะ ผมมองว่าอย่างนี้
ใช่
ก็คือมันถอดแบบหลายๆอย่างมาจากเจ้าตัว R อาร์ วัน เลยแหละ ผู้หญิงขี่ได้ผู้หญิงขี่ได้นะฮะ
ผู้หญิงขี่เอาง่ายๆนะคะจริงเป็นผู้หญิงนะคะ รู้สึกว่าคันนี้ smooth เขาเรียกว่าคันนี้นะเขาเรียก control ง่าย เพราะว่าน้ำหนักไม่ได้หนักจนแบบเกินไป
ไฟหน้า แอล อี ดี ไหมครับลองเปิดเปิดไฟนะครับ ลองดูนะ น่าจะเป็น แอล อี ดีนะถ้าผมจะไม่ติดติดติดครับ
ติดปะคะ เอาตอนนี้นะคะ ก็ไปดูดำด้านสิดำด้านสิดำด้านสิ
ดำด้านดำด้านเท่ นี่ครับสเปคดำด้าน ด้านจริงๆนะครับเป็นด้านเมทัลลิกด้วย ของแต่งเพียบแน่นอนนะครับ พูดเลย
ของแต่งนี่คือจะทยอยทยอยออกมานะคะ เพราะว่าทางยามาฮ่าเขาก็อุบไว้ก่อน <laughs> เขาไม่ได้บอกมาว่าอะไรบ้างแต่ว่า คือ บอกตรงว่าอันนี้คือจินอะจินจะสายสปอร์ตใช่ป่ะจินก็รู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ย เจ๋งว่ะจริงๆชอบ ลึกๆนะชอบเลยอ่ะ
ดูตรงตรงมันจะมีช่องระบายอากาศตรงนี้เพิ่ม ด้วยนะครับก็คือในในในตัว R Series รู้สึกจะตัวเก่าก็จะมีเหมือนกันจะเป็นลมจะเป็นลมที่ผ่านมาจากจากตัวนี้พอดี จะทำให้แบบว่าเครื่องมันไม่ได้ร้อนมากนะครับ
อ่ะอ่ะลองดูหนังดานที่นั่งดังด้านบ้างอ่ะดูซิว่าข้างหน้าสวยไหม
แล้วตัวนี้เป็นระบบตัว วี วี เอ มันใช่ไหมมันเป็นตัวระบบ วี วี เอ มันก็จะช่วยในเรื่องของ
อืม แล้วใครจะถือกล้องตอนเราขึ้นมาจะได้แบบเนอะเป็นกูรู
อ่า ไอตัว วี วีเอเนี่ย
นี่เลยค่ะกูรูเรามาแล้วกูรูเรามาแล้วกูรูเรามาแล้วค่ะมาพบกันเลยค่ะตอนนี้จินไลฟ์อยู่ใน
รูรูเรามาแล้ว
พี่ขอบีบแป๊บนึง
เฟซบุ๊กจินนะคะ มาเลยค่ะมาเลยค่ะ อันนี้คือพี่เอกนะคะ ถามเลยค่ะ มีอะไรถามเข้ามาเลยคอมเมนต์เข้ามาเลยค่ะถามมาเยอะเลยค่ะว่ามันต่างกันยังไงเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะเขาถามเลยว่าอะไรนะ
วีวี เอ
วี วี เอ
ครับ วี วี เอ นะครับ
ค่ะ
วี วี เอ ก็เหมือนกับวาล์ววาล์วอีกตัวหนึ่งนะครับ มันแต่แต่ว่า วาล์วเนี่ยมันจะเปิดสองระดับนะครับ ระดับปกติเนี่ยที่ที่รอบที่รอบเครื่องยนต์เนี่ยต่ำกว่า เจ็ดพันสี่ร้อย รอบเนี่ยนะครับ ก็จะเปิดอยู่ เล็กน้อยนะครับ
อืม ก็คือมันจะช่วยในช่วงแรงปลายถูกไหมครับ
ใช่แล้วครับ หลังจากที่รอบที่ เจ็ดพันสี่ร้อย รอบไปแล้วเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมันจะรีด torque สูงสุดออกมา มันจะมีแรงบิดสูงสุดออกมานะที่
อืม
เจ็ดพันสี่ร้อย รอบเนี้ย วาล์วเนี่ยมันจะเปิดเยอะขึ้น วาล์วไอดีเนี่ยจะเปิดกว้างขึ้น
อืม
เพื่อให้ไอดีเนี่ยประจุเข้าสู่ห้องเผาไหม้ได้เยอะขึ้นทำให้การเผาไหม้เนี่ยรุนแรงมากขึ้น
อืม
อ๋อแปลว่าแปลว่าแรงขึ้น
ตัวนี้มีกี่ม้าครับพี่เอก
สิบเก้าจุดสาม แรงม้าครับ
แรงกว่าตัวเดิมเนาะ
ตัวเดิมมี สิบหก แรงม้า
อื
อ๋อตัวเดิม
นะครับ
ม
สิบหกตัวนี้สิบเก้าแรงมาแปลว่าเครื่องนี่แรงขึ้นนะคะ
ก็แค่เพิ่มมา ห้าซีซี เห็นไหมน้องจิน เพิ่มมาแค่ ห้าซีซี แต่ว่าแรงม้าเพิ่มมาสามสามตัวเนี่ยไม่ธรรมดา
เอ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ยบอกเลย
นะไม่ธรรมดา ครับ
เขาบอกว่าแล้วก็ผู้หญิงเขาถามว่าผู้หญิงอ่ะตัวขาสั้นขี่ได้ไหม
โอ้โหไซส์ผมร้อยหกสิบขี่ได้สบาย นะครับเป็นผู้ชาย
<laughs> พี่เอกกำลังจะบอกว่าพี่เอกตัวสั้น
เป็น เป็นผู้ชายไซส์กระทัดรัด
อ๋อใส่หน้าพกพา
ไซส์หน้าพกพานะเราพูดอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ เขาบอกว่าคันนี้ลงสนามได้ไหมพี่เอก
ได้เลยลงสนามได้เลยนะครับเราเพิ่งไปขี่กันมาลงสนามกันมาเรียบร้อย
อ่า
นะครับ
ยามาฮ่าเอารุ่นนี้ ไปขี่ลงสนามมาแล้วนะคะ
ครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
มันอย่างเดียวเลยครับ
มัน
มันอย่างเดียวเลยครับ
มัน
ครับ
ความรู้สึกมันอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่น
มันอย่างเดียวเลยครับไม่มีอย่างอื่นเจือปนเลยครับลงแล้วมันอย่าง
แล้ว ล้อเลอะได้ข่าวว่าใหญ่ขึ้น
โอ้โหเข้าโค้งนี่อ่อนๆอย่างผมนี่เข่าเช็ดพื้นเลยครับ
<laughs> อ่อนๆอย่างผมเขาจะพื้นเนี่ยอ่อนๆอย่างนี้นี่หูเช็ดเลยนะ
ครับ
มีมีคำถามอะไรไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องรีบเข้าดำเนินการงานก่อน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีนึงเพราะตอนนี้ เดี๋ยว Jin Giw ไปเป็นพิธีกรสัมภาษณ์พี่เอกก่อนนะคะ
ได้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 แล้วเจอกันบนเวที
โอเค
เจอกันค่ะ
ครับครับครับ